กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง มิสเตอร์แซมทีมการนะครับมีทุกที่มันเดิมนะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมนะครับ เกมอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ นั่นแหละ ตามนั้นเลย ซึ่งวันนี้ เราจะมาเล่นตัว นี้เลย
Player one, choose.
เราจะใช้ตัวนี้ เลย เอาว่าเตอร์เฮก
บทบาทของเราก็คือหมอผีเป็นการโจมตีแบบทั่วไปส่วน skill ที่สองก็จะเป็นการสาปแช่งเมื่อเรากดใช้แล้วคนที่โดน
ใครคือคนหลอกลวง ก็เดี๋ยวดูอัปเกรดใช่ไหม80เพชรเหรอ ตัว ตัวนี่ แล้วก็เป็นตัวที่อัปเกรด เทพมหากาฬหำตุง ไอตัวเหี้ยนี่ไอตัวไม่เหี้ยนี่อัปเกรดไม่ได้เลย อันนี้ก็อัปเกรดไม่ได้ เดทูยังไม่หายไป เก็บ80เพชรแล้วมาอัปเกรดไอตัวบ้านนี่ดีกว่าไหม ไอ้ยี่เพิ่งดูเมื่อกี้ กิบิดีดบดบดบสกิบิดีดบดบดบเย็ดเย็ด ลาซาด้า อ่านไม่ออก ช้อปปิ้งแอป ไอ้ข้างหน้าอ่านไม่ออก ยูแอปเปิล เดี๋ยวจะเอาแอปเปิลฟาดหัวมึงอะ นี่แน่เป็นลูกธนูแบบอัปเกรดด้วยนะ อันนี้เป็นลูกธนูธรรมดา ไอ้ยี่ บินไปดาวอังคารนะเว้ย เอออย่างน้อยโดนอย่างน้อยก็โดนอย่างน้อยก็โดน เฮ้ยเชี่ยวพูดแม่น เก็บ ไอ้เหี้ยเหี้ยบินไปแล้ว แย่ แน่นอน วิชาของเรา โอ้
คาโดนช็อปเลยที่ Lazada ถึงตาคุณแล้วช็อปเลยที่ Lazada
ไปช็อปเว้ย Lazadaช้อปปิ้งแอป ชิบิชิบิชาบาชาบาดูวิดูวิดาดาบาจิโกบิดูวิดูวิดู ชิบิชิบิชาไอ้ ไปดูดิ เออ แค่คนเดียว โอ้
You lose.
no ไม่ได้อีกตาหนึ่งอะ
skill การติดตัวของมันนั้นก็มี2 skill แรกก็จะเป็นการโจมตีแบบทั่วไป
Player one, choose.
ไม่มีทางหรอก จุ๊บ <laughs> โดนหัวเต็มๆโอ้ก็มันใหญ่อ่ะ ช่วยไม่ได้อ่ะเนาะ มีขวานติดหัวด้วยเอ้าขำกูเหรอ ขำกูเหรอขำเหรอขำมีสิทธิ์อะไร ไม่มีสิทธิ์อุ้ยเก้าอี้ นี่ใครให้ขำใครให้ขำใครให้ขำ ถามกูถามเนี่ยตอบกูมาใครให้ขำ มันขำกูอะ เป็นอะไร โอ้ ขออาวุธที่มันแบบใหญ่ๆได้ไหม ฮะ
ที่เขาขนของบ้านเราไหม
ไหนอะ
เขาขนมา
ใช่เลย เฮ้ยอะไรไม่ได้จะรู้ เฮ้ยมีอัปเดตเดี๋ยว
Player
อัปเดตก่อน ทางเกมระบบดีสนุกมีกาชาให้ใช้แค่คุกกี้ให้สุ่มแต่มันจะมีพวกที่เล่น2 4 5 6 จอ คือมันไม่แฟร์เลยค่ะ อยากให้พี่ช่วยตรวจสอบที่เล่นหลายจอหน่อย ค่ะ ช่วยเข้มงวดกับเรื่องหลายจอหน่อยค่ะ รวมๆดีค่ะ คืออะไรอะเล่นหลายจอคืออะไรวะ เหี้ยอะไรวะ กูไม่เข้าใจ 3 ดาวพอครับ โหมดคู่แรงเจอแต่คู่อะไรก็ไม่รู้อยากให้โหมดแรงเจอแบบร้อนแพลตินัมไดมอนด์สง่า เออ อันเนี้ยจริงนะ ไหนวะ 3 ดาวอะ โอเค รอ อัปเดตเกมเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเรากลับไปที่เกมของเราเถอะ เอาเขา กูกลับมาอีกแล้วไอ้ยี่ทำไมไม่เจออะไรวะเนี่ย อะ อู้ งี้ทีดังอย่าขำกูอีกเหรอ เฮ้ยอย่าค้าง เจ้าไม่มีสิทธิ์มาขำคนอย่างข้า เฮ้ยของดี ของดี
Win.
บอกแล้วอย่าขำอย่าขำ เอาเก้าอี้มาหากระโปงเข้าไป เฮ้ย ฟรีเท 3 เดย์ ไม่ พรีเมียมเหรอ โอ้ โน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  เคลปมา โน
มีใครเคยเจอ
เมื่อไหร่จะเอาปุ่มข้ามมาให้กู โอ้จะดับจะดับไอ้เหี้ยส่งปุ่มข้ามมาให้กู
เออ กัดกันเข้าไป ไม่ได้กัดที่อื่น ไม่กัดหน้าบ้าน
เออ เพิ่งส่งมา โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย